กันเน้อทุกคนแกงเห็ดทุกคนจับแซ่ทุกคนแกงเห็ดทุกคนจับแซ่ทุกคนน้ำเต็มถ้วยทุกคนมาสดน้ำกันเด้อทุกคนจับแซ่กันงงแกงเห็ดทุกคนชื่อทุกคนมาในจับแซ่ทุกคนมุกการตะปกันเลยกราบสบายดีสวัสดีพบกับรายการสินาคินข้าวนมกันเด้อทุกคนตอนเย็นคนแกงเห็ดจับแซ่ ซื้อมาทุกคนซื้อเคียงเฮ็ดชดหนักมาทุกคนเคียงเฮ็ดใช้ประขา่าทุกคนใช้บวบเลยก็ใช้บวบเลย คารำกันเลยทุกคน ิบแชร์ทำกันทุกคนเจียงเฮ็ดทำกันเนยทุกคนิบแซ่ ทำกันเนื้อคอนเซ็ปต์แสบ่้าทำกานนะคนลคัน ุดนำมนันทอนแล้ก็จับแ่บ <c oughs> แส่บนยจงเห็ดทุกคนะิสัยรำกันะ ขนมกันเลยทุกคนได้เบ,บ,บ like, ่งกบฝากอไลกแสับสเปกำลังใจให้ลิน่อไปนะทุกคนขนมปันแกงเห็ดทุกคนตอนเย็น,นุบแซุบแมกัน ไ้องบวบคนเจะบบวบจะบปากคาดคนปักคาด,ดูว่าสะออมคน ชดน้ำคนแสบๆน,นวลๆหอมปลาไหลแสบๆน้ำกันได้ทุกคนจังเหตุน้ำกันทุกคนแสบ ขนันกันเลยทุกคนแซ่บลายทุกคน เสียบแหลมกันเลยนกางเห็ดกางังินหอนคนเสียบชนหนามมันหอนเสียบฟักทองนีครักทอง,งอ,อึันอึ ฟักทองหรือว่ามะเอออีกอบเชียร์รำกัรทุคนขบเชียทุกคนข้ามกันเนื้อทุกคน บอยทางไหนทางต่างประเทศทุกคนบวชไทยแต่พังลายขันลำกันเนื้อทุกคนเจ็บแสบแกงเหตุทุกคนท,ทีแกงเหตุเหมือนกัน ជារបការនេះទៅប្រខុនអីជាបងប្អូនដែលជា แรมกันเล่นแชร์แชร์แรมกานแก่งเดดหดุฉศแนานคนฮอดนะคุณ ขอบค้อทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย